สาธุเราก็ไม่ได้ลบหลู่เนาะ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ วางตรงนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เหมือนว่าเอามาฝากเอาไว้แต่ก็ไม่ได้กะว่าจากนู้นมาก็คิดว่าจะอยู่ได้ เป็นตุ๊กตาแขนท่านขาดนี้เราก็เอามาวางไว้ตรงนี้
เป็นตุ๊กตา
เกือบปีอ่ะ
เกือบปี
แล้วมันมาหาสาเหตุไม่ได้อ่ะ
เออ
นอนปวดอะไรก็ปวดปวดตลอดอ่ะ ขึ้นตรงเนี้ย
มันเป็นนูนๆเงี้ยเหรอ
ใช่มันเหมือนหักอ่ะ
โอเคท่านผู้ชม ผ่านกันหลายปีเนาะ
แต่ก็อยู่อย่างนี้
ขอโชคขอลาภเด้อตายายตรงนี้เนาะ
ปวกก็มา ไม่พัง แต่ไม่พัง
หลังคาก็ทำให้ใหม่
ซ่อมให้ใหม่แล้วนะ
เนาะขอดังปังปังปังนะ สร้างใหญ่ๆสวยๆเนาะ
อาบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าให้ลูกมีโชคมีลาภนะอาจจะไปซื้อฝาเชียร่ามาให้
ทำให้แบบแข็งแรงเนาะ
แข็งแรง แต่ไม่ได้รื้อหรอกแต่จะทำให้แบบสวยๆ ให้ตากับยาย
ก็คือเราไม่ได้รื้อทิ้งอ่ะเราจะสร้างให้ใหม่อะไรเงี้ย
ใช่
เนาะ ลองดูดีๆเด้อเผื่อมีเลขนะเนี่ยผมว่าเนี่ยเผื่อเขาให้เลขเด้อ
ไม่เอาแป้งมา
เนาะ
ให้ยายนะยาย เหมือนแกจะมีความสุขไงก็ไม่รู้ ท่านทำให้วันนั้นทำหลังคา
ท่านผู้ชมมันมีเรื่องเล่าเนาะบางอย่าง อันนี้จะให้อาน้อยเล่าให้ฟังนะครับเรื่องเกี่ยวกับ แขนของอาน้อยเองนะฮะ เล่าให้ฟังเพราะว่าอาน้อยเนี่ยประสบกับตัวเองมาก่อนเนาะได้เจ็บแขน ท่านผู้ชม
ปวดไม่หายนาน ปวดแขนน่ะเป็นหลายเดือนเลยเกือบปีอ่ะ
เกือบปี
แล้วมันมาหาสาเหตุไม่ได้อ่ะนอนปวดอะไรก็ปวดปวดตลอดอ่ะ แต่ก็ว่าสาธุเราก็ไม่ได้ลบหลู่เนาะ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้
เป็นอะไร ตุ๊กตา
ตุ๊กตาแขนท่านขาดนี้เราก็เอามาวางไว้ตรงนี้บอกว่าโอ้ยขนลุก
เป็นตุ๊กตา ขนลุก
แล้วก็เลยบอกว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เหมือนว่าเอามาฝากเอาไว้แต่ก็ไม่ได้กะว่าจากนู้นมาก็คิดว่าจะอยู่ได้พอไปแล้วแขนมันปวดอะปวดยังไงก็ไม่หายฉีดยาเป็นพันก็ไม่หายกินยาอะไรก็ไม่หายนวดยังไงก็ไม่หาย แล้วทีนี้ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า มีตุ๊กตา ตากับยายอยู่ตรงนี้เป็นแขนขาดก็นึกว่านึกแล้วก็เลยให้น้องสาวน่ะมาดูบอกว่าถ้ามีเราเอาไปไว้ที่ศาลตายายไปที่วัดให้หน่อยมาดูก็มีจริงๆแล้วก็เลยบอกว่า
มีจริงๆ
เพื่อนที่ทำงานก็เลยถามว่าแขนเป็นยังไงมั่ง
เออ
มันก็หายไม่รู้ตัวเราก็ลืมเราก็นึกไม่ออกมันก็หายตั้งหายจำไม่ได้
เออ คือหายไปแบบเราไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวเลยพอเพื่อนมาทักวันนั้นแหละว่าแขนเป็นยังไงมั่งอ้าวหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
แต่อันนี้ก็ยังมีอยู่นะ
เป็นรอยเหรอ
นี่ กระดูกที่มันโผล่มาเนี่ยยังมีอยู่ตรงเนี้ย
มองไม่เห็น
แต่นี่ ตรงเนี้ย
มันเป็นนูนๆใช่ไหม
ใช่มันเหมือนหักอ่ะ
อ๋อ
เห็นปะ
เออมันเป็นเหมือนบุบๆเนาะ
เนี่ยมันจะบุบอยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนไอเนี่ยตอนแรกปูดกว่านี้อีก
เออ อืม
เนี่ยตรงเนี้ย ยังว่ามันเป็นอะไร ตรงนี้แหละ
มันเป็นเรื่อง
ไม่เชื่อมัน
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นเรื่องมันหาสาเหตุมาเนาะ
มันไม่ แต่เจอกับตัวเองจริงๆแต่มันหาทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
เออ
แต่มันหายแบบหายไปเลยอ่ะเมื่อก่อนนี้จับอย่างนี้ไม่ได้
เออ เออ
เดี๋ยวนี้ได้มาก
เหมือนมันเคล็ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ขาอาก็ไม่ได้นะ นั่งขัดสมาธิก็ไม่ได้ทุกวันนี้นั่งได้
ตึงปวด
มันตึงมันเหมือนเส้นเรายึดเราก็คิดว่าเส้นเรายึดเราก็ไปจับเส้น
เออ
เนี่ยมันก็ไม่หาย
อืม
ทำยังไงก็ไม่หาย ทรมานทรมานจริงๆนะตอนนั้น
ตอนนี้ตั้งแต่เอา ตุ๊กตารำตัวนั้นไปไว้ที่วัดแล้วก็
ใช่ใช่
ปกติ
หายแบบไม่รู้เราไม่รู้ตัวเหมือนเราลืมไปเลยอ่ะ แล้วก็เลยมันเพื่อนมันมาทักเมื่อวันสองวันเนี่ย
อ๋อ
ยายน้อยเป็นยังไงบ้างแขนอ้าวหายไปแบบไม่รู้ตัวเราก็ลืมไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยมาถามว่าถามไม่พาแล้วว่า เอาไปไว้แล้ว เราก็เลยลืมไปเลยไม่เป็นไรแต่มันก็หายตั้งแต่ตอนไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
มันหายไปเลยจริงๆใช่ไหม
ใช่ไหม
แต่แกได้เอาไปไว้ที่วัดให้ฉันปะก็ไปก็
น่าจะไปวัดนั่นแหละ
อ๋อใช่ไปไว้ต้นโพ
ไม่มีแต่ที่ตุ๊กตาที่ไปไว้ต้น
ต้นโพ
เอาไว้ต้นโพที่วัด
โพที่วัดน่ะ
อ๋อ
ที่โทรมาบอกว่าให้เอาไปไว้ให้หน่อยนะ
ไว้ใต้ต้นโพที่วัด
คือศาลเนี่ยสร้างตั้งแต่บ้านหลังเก่าเนาะ
ใช
ศาลเนี่ยบ้านหลังเก่าของอาน้อยอะ
่
ตั้งแต่ปู่ชื่นก็ย่าขาว
ใช่ ตั้งแต่
สร้างไว้
แรกๆเลยตั้งแต่ย้ายบ้านหลังนี้มาจากนู่น
มาจากข้างใน
พ่อเขาสร้างไว้ แล้วก็อยู่
เห็นเลขไหม
ลูกกับหลานเนาะ
เห็นเลขไหม
อยู่เป็นเพื่อนลูกเป็นหลาน
ตายายอยากได้แบบบ้านใหม่ไหมเนาะตายายอยากได้แบบหลังใหม่ไหม
อยากได้ไหมเดี๋ยวลูกหลานทำหาให้
เออให้โชคให้ลาภเด้อตายาย
ให้มัน ปังๆนะยาย
ท่านผู้ชมมันมีอยู่อย่างหนึ่งเนาะที่ทางเราอยากจะ ทำให้แบบดูสวยๆไปเลยเงี้ยก็คืออยากให้ตายายช่วยด้วยแหละก็คือแต่ไม่รู้ว่าตายาย
ใช่
ป้าช้างนอนอยู่นั่น
เขาอาจจะไม่ได้เดือดร้อนแหละ เนาะเขาถึงไม่มาให้อะไรเราเงี้ย
อืม ใช่ใช่
เขาก็จะพอใจที่เขาอยู่อย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
ใช่เขาเหมือนว่าเขาเป็นท่านเป็นคนโบราณน่ะ
เออก็อยากอยู่แบบนี้หรือเปล่า
ท่านอาจจะอยู่ของท่านแบบบ้านบ้านบ้านๆของท่านอย่างนี้ก็ได้เนาะ อาจ
เอ๊ะ
จะใช่
ก็อยากถ้าทำเป็นบ้านเรือนไทยเนาะก็ถูกเยอะๆเด้อตายาย
อืม
<laughs> ทำบ้านเรือนไทยใหญ่ๆก็
อาก็ขอหลายรอบอะนะ
จริงก็สวยนะ อยากได้แบบสวยๆอย่างนี้
สวยแต่ตากบยายสวยนะ
อืม
จะดูเนี่ยนะสวย
อิ่ม
อิ่ม
อยากเห็นเลขสี่เลย
ชุดขาวอะ
อันนี้ไหอะไรอ่ะ
ไหน้ำบ้านเขา
ไม่รู้พ่อเขาตั้ง
เห
ก็
ยังไม่
รอ
ต้องเอาไว้ให้เขา
ได้ตักน้ำใส่
อื
เดี๋ยวจะตักให้
ที่แรกผมวิ่งผ่านวันนี้ผมก็คิดว่าแต่ว่าเอาไว้แบบว่ามีเลขอยู่ในนั้นไงไว้จับปิงปองอะไรอย่างงี้
อืมไม่ใช่พ่อเขาจะกินเลย
ไม่เคยทำสักที
เออจะลอง <laughs> เออเนาะ
ลองไหม ลองไหม
เราก็ไม่รู้ไงเราอาจจะฟุกก็ได้เนาะ
เออ นะ
อืม
เออว่าตายายให้ก็ได้นี่เนาะ
ทำกระดาษใส่ไหม เอากระดาษใส่
เนาะ
เอา
ไม่
พรุ่งนี้ เออ สาธุตายายถ้าให้โชคให้ลูกให้หลานเนาะ สาธุอย่าว่าลูกเอมารบกวนมาอะไรเด้อ ลูกมาขอตรงนี้เนี่ย ก็มันก็ฐานะมันก็ตากับยายก็เห็นอยู่เนาะ นะช่วยลูกช่วยหลาน อืมเดี๋ยวมันทำเป็นใส่ไหนะตายาย
<laughs> เผื่อไปโชคเราก็เฮ้ยไปขอตรงนี้ได้โชคเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ อืมใช่
พอเราก็มีคนมาเยี่ยมเยียนเนาะ
ใช่ตายายจะได้ดังๆอืม
เผื่อมีคนมาเยี่ยมเยียนตายาย
แต่พ่อเขาไม่รื้อนะ
ใช่
ปู่เขาไม่รื้อนะเขาบอกเขาไงเขาก็ไม่รื้อของเขา
อืม อืม
เลยไม่ได้เคยอา
เขาไม่ให้
เคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งว่าอาไม่รู้จริงๆอันเนี้ย
อ่าอ่า
พ่อเราจะตั้งศาลตายายอันนี้ไง
อ่าอ่า
พ่อเรือนนั้นออกได้ไหมอีบ้าจะได้ยังไงเขาไม่ให้รื้อ
อ่า อ๋อ
เขาให้ผุพังไปเองเลย
อ่าอ่า
แต่เราเห็นหลังคาวันนั้นบัตรมันก็พามาช่วยกันหมอกงหมอเกาก็มาช่วย
อืม
ก็ดีทั้งหมด
ถูกหวยเลยไหม
อืมอืมเขาก็ให้โชคให้ลาภเนาะซ่อมแซมบ้านให้เขาเนาะ
ก็นั่น เออ ใช่
อืมไม่หรอกเราก็เห็นเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็ปลวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็อยากจะทำให้ดีขึ้น
อืม ใช่เราก็อยากให้อันนั้นเนาะ ก็จะไม่อยากให้ตายายอยู่แบบผุๆพังๆอะนะ
แต่ไม้อันนี้ทนปวกเลยเนี่ย
อืม
อยากให้อยู่อย่างเงี้ย ก็จะได้ตีกระดานตีอะไร ให้สวยๆอ่ะตายาย
สาธุตายายเนาะ
ให้
อืม
ผู้เชี่ยวชาญเขาดูเผื่อเขาเจอ
ให้โชคให้ลาภ อืมอองดูที่มีเลขไหมออง
ดูระวังสังกะสีนะเนาะ
อองมีเลขไหมดูศาลตายายหน่อยดิ
ดูนี่ ไฟมันแจ่มกว่าเราอีก
<laughs> ไฟจะหมดแล้ว
ไม่ใช่
แต่ชอบตายายใส่ชุดขาว ชอบมากเลย
เลขอ่ะ
อืม ไม่รู้เหมือนถูกชะตากับตายายตรงนี้
อืม
ใส่ชุดขาวอ่ะ
อืม
มาดูตายายแต่เสียงเพลงนี่โอ้โห
เออ
อุ้ย
ยังส่องไฟหายไปเลย
อืม ต้องเห็นนางรำอ่ะ
อืม อืม
ถ้าเราถูก วันนี้ถูกอีกครั้ง
อืม
แล้วขึ้นมาก็พอ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาจับยายยิ้ม
อืม
อืม
อืมดูแบบหน้าตาบางคนอ่ะเขาวัดหุ่นแบบหน้าแบบแต่แบบโหดๆเนาะ
อืม
อืม
แต่นี่เขาวาดแบบยิ้มแย้ม
เขายิ้มอ่ะ
ทั้งตากับยายเลยนะทั้งสอง
ใช่
ใช่สอง
คนเลยนะ
เรายังว่าเราชอบชอบนะ
อืมคือหน้าไม่หน้าโหดไง
หน้าเขาไม่โหดอ่ะ
อืมบางที่แบบ
หน้าเขาเหมือนคนใจดีอ่ะ
บางที่แบบโหดมากทำหุ่นปั้นหุ่นอะ
ใช่
แต่นี่แบบหน้าดีมากเลย
อันนั้น นี่อันนี้ก็สวยเห็นนะ
เนี่ยองค์นี้เลย
เออ องค์นี้ก็สวยเนี่ยอันนี้มีตายายนะใจดีจัง
อืม หน้าตายิ้มแย้มใช่
ใช่ไหม
พอยิ้มหมดเลย
โอ
ยิ้มหมดเลย
้
ไม่มีองค์ไหนดุเลยนะ
อืม
ยิ้มตายาย นั่นก็ยิ้มนะ
อืม
อืม อันนี้
แบบหน้าตายิ้มแย้มหมดเลยไม่มีหน้าบูดบูด
นี่เหมือนลูกสาวเลยเนาะเหมือนลูกอะ
บึ้งบึ้งไม่มีนะ
หน้ายิ้ม